สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้อ้ายทิตสิพามาสำรวจราคาควาย ตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู มันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้าตรงกับวันอังคารนะครับ ตลาดนัดศรีบุญเรืองโอ้งัวควายหลายครับพี่น้อง สิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ว่ามันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง บรรยากาศครึมๆนะครับพี่น้องโอ้งัวควายหลายครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ ของไผพ่อ
รู้จัก
อืม
เจ้าของอยู่แก่ได้นะบุ
เอาเจ้า เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุเนาะครับเนาะเดี๋ยว เข้าไปหาเจ้าของเพิ่นไม่เลยครับ เท่าไหร่พ่อเนี่ย
แม่ลูกอ่ะ
แม่ลูก
ว่าแสนกับห้าพันนี่สองตัว
แสนกับห้าพันบ่พ่อ
สามก็ไม่ท้องนะ
สามกำในท้องเนาะ
มันอย่างนี้มันถือลงแล้วมันมันไม่ได้ขายแล้วก็ขาย
อ๋อก็เลยขายเนาะ
เออถ้าตัวเดียวก็แสนกว่าแล้ว
มัน สูง มันสูงเท่าไหร่พ่อ
สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ละสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าเนาะ ครับลูกมันเป็นตัวแม่บ่พ่อ เป็นตัวผู้เนาะ ครับ
เพื่อลูกแรกนี่ลูกสองในท้อง
อ๋อ
ประมาณสี่เดือนมาท่านเขาเจ้าห้องบ่ซื้อคนมากคือกัน
แสนห้าพันบ่พ่อ
แสนห้าพันได้สองตัว
เอ่อบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ เบิ่งเบอร์โทร
พ่อพ้นมาท่าน
พ่อพ้นบ้านใดพ่อ
ก็ได้ซ้ำสูง
ซ้ำสูง
อ่าแสนห้าพันนี่คือมีสองตัวนี่
อ๋อ อ๋อบ่พ่อ
ได้สาม
สองตัวเนาะ
ครับครับ
แสนห้าพัน เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งเก้า
เจ็ดแปดหนึ่งเก้าเนาะพอพ้นเนาะ
ครับซ้ำสูง
เดี๋ยวของของอายออกมาจากตัวครับ
ออกมาสามเหลือ ตัวหนึ่งครับ
โอ้เหลือตัวเดียวนี่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้เก้าสิบครับ
เก้าสิบเนาะสูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามสิบบวกอยู่หรอครับ
สูงร้อยสามสิบบวกเนาะ หมุนเมืองไทยจักบาทเนี่ยครับ หมุนเมืองไทยโอ้ลำโตดีเนาะ เบิ่งแผ่นหลังใหญ่ดีครับ ไทยเบิ่งไทยครับ ไทยโอ้พ่วงพุ่มหางใหญ่ดีอยู่ โค่นหางใหญ่ แม่เดียวบ่ครับนี่
ม่านครับ
ม่านหรอบ่อ๋อ
เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปแล้ว แยกลูกให้เพิ่น
โอ้ เลยม่านอยู่กับพ่อพันธุ์ใดครับ
ไอ้ภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟเนาะมีใบมีหลอดหยังเนาะ
มีครับมี
มีครบเนาะ เปิดเท่าใดก็นอน
เก้าสิบครับ
เก้าสิบเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดเนาะ
ห้อยตูนครับ
ห้อยตูนคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับอ่ามันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับพ่อ อ่า เปิดเท่าใดพ่อแม่นี่
เปิดไว้สิบหนึ่ง
สิบหนึ่งเนาะแม่เดียวบ่ครับ
แม่เดียวผมแยกโลกไปเมื่อกี้นะครับ
อ๋อลูกเพิ่นเอาไปแล้วอ๋อ เพิ่นสูงเท่าใดครับนี่แม่นี่
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าเนาะ ครับมาเบิ่งเบิ่งไทย หมุนเบิ่งไทยนะครับ ครับครับ เบิ่งไทยลำโตดีนะครับ สูงเท่าใดก็พอ
สามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้า เปิดหนึ่งแสนบ่ครับพ่อ เบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์หกศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองเนาะ
บ้านผือครับพ่อแม็ก
พ่อแม็กบ้านผือผือนะครับพี่น้อง จำไปเบิ่งเอาน้ำพ่อแม็กนะครับท่ายดีนะครับพี่น้อง
แม่นี่เท่าไหร่ครับเปิดได้สิบหนึ่งนั่นแหละ
ครับ แม่นี่เปิดไลน์เป็นไงครับไอ้
เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูก
เปิดไว้ สิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
สิบเจ็ด ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
สูงร้อยสามแปดครับ
อ๋อมีลูกอีกหรือเปล่าครับ
ครับผมเพิ่นว่าผสมได้ สามเดือนแล้วครับ
สามเดือน
ตัวนี้ก็มีใบมีหลอดตัวนี้ลูกบอกท้องใบอะครับ
อ๋อลูกท้องใบเนาะ
ครับ
ครับเปิดอยู่แสนเจ็ดเนาะ
ครับผม
บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาหนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดบ่
ครับผม
ครับ เอามันหมานเด้อครับเด้ออยู่บ้านใดครับ
ครับผม อยู่บ้านผือครับ
อยู่บ้านผือเนาะมันหมานเด้อครับ
ครับผม
ใหญ่ล้ำดีแท้
ครับ
แม่นี่นี่
สิบสองครับ
เปิดสิบสองเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง สามสิบร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเพิ่นมีลูกอยู่หรือเปล่าครับนี่
ครับได้เดือนนะ เดือนกว่าครับ
อ๋อได้เดือนกว่าเนาะ เปิดแสนสองมาครับ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับนี่
เบอร์โทร ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปดบ้านใดครับ
บ้านโนนสูงครับ
บ้านโนนสูงเนาะ
โนนสูงถอยหน่อย
เบิ่งโอ้เขาเพิ่นเนาะครับเขาเพิ่น เป็นเขาคาราบาวบ่ครับเนี่ย เขาใหญ่ดีล้ำดีนะครับ เบิ่งแข้งขาดีอยู่นะครับแม่นี่ แข้งขา เขาสวย
ในตลาดมีตัวเดียวนี่นะครับ
มีตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> งามครับนี่
งามครับเอาสายอนุรักษ์
ปาดเขานะครับ
สายอนุรักษ์มาเอานะครับ
สายอนุรักษ์เลยนะครับลำตัวเป็นสายพันธุ์ไดนอนนี่
กะนี่แหละครับบ้านๆเท่านี่แหละครับ
บ้านๆเนาะเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ เปิด
ครับสร้างอุดร
ท้ายใหญ่ดี อ่า
ครับสร้างอุดรไหมวะน่ะ
ทับสร้างอุดรบ่มีใบเนาะ
ใบมีบ่ใบ มีใบครับ
มีใบเนาะเปิดเปิดเท่าใดก่อนฮะ
เปิดสิบสองครับ
เปิดสิบสองเนาะ
ต่อได้หลายครับ
บ่เป็นอย่างครับมีใบนะครับ อ๋อนี่ใบเนาะนี่ใบเอกสารนะครับ เอกสารครบนะครับ
ครับยี่สิบเจ็ดบ่
วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้า
ครับ
ครับได้ ครับกำลัง ยี่สิบเจ็ดกุมภา
ครับ
ได้
ไปจักมือละ
เดือนกว่าบ่
เดือนกว่าบ่ครับแม่น
เดือนกว่าเนาะ
แม่นแม่น
ได้เดือนกว่านะครับอาภัยสนใจก็จังติดต่อเข้ามา เนาะครับเนาะเอามันหมานเด้อครับเด้อ ไปหา ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ไปเบิ่ง อีกนะครับพี่น้อง ไอ้ ขออนุญาตนะครับ แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
อยากได้
เพิ่นสูงอยากได้มันบ่ต่อรองได้เห็นบ่ครับ
ร้อยสามหกสามเจ็ดนี่แหละครับ
ร้อยสามหกสามเจ็ดเนาะ เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
เอา สองปีกว่า
เพิ่นท้องมีท้องอยู่หรือบ่ครับ
มีท้องแล้วครับได้ท้องไงเก้าเจริญได้สามเดือน
อ๋อเก้าเจริญเนาะ ครับเอามาเบิ่งด้วยครับ
ประกันท้องนะครับตัวนี้ตรวจมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับอ๋อเอก เอกสารเนาะประกันท้องเนาะ เก้าเจริญนะครับพี่น้องมีเอกสารเนาะครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปด สี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหก
หนึ่งสี่ห้าสอง
หนึ่งสี่ห้าสองเนาะ อ้ายหยังครับ
ไอ้นาครับ
ไอ้ลาดบ้านใดครับนี่
อยู่อำเภอเวียงเก่าเหรอครับ
อ๋อครับครับมันหมานได้ครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ไปชมเมืองโตต่อไปนะครับพี่น้อง
มามามาหากัน
อ๋อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ๋อไทยให้จังหวัดนี่
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้แสนเอ็ดครับผม
แสนเอ็ดเนาะ
ครับผม
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ
เพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่น
ไว้ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องมีท้องอยู่แล้วบ่ครับ
ครับท้องครับยกมงคลครับสี่เดือนครับ
ยกมงคลมีใบเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับประกันเลย
มีใบมีหลอด
ประกันท้องครับตัวนี้
อ๋อครับอ๋อ
นี่ครับพอเพิ่นโอ้เพชรเอกเพชรเอกเว้าผิด
ครับ เพชรเอกเนาะเพชรเอกนะครับพี่น้อง
คนละตัว
ครับ
นี่ครับ
ครับ ครับนี่ครับเอกสารเพิ่นครบเนาะ
ครับผมใบหลอดครบ
ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อ
เบอร์โทรกับศูนย์หกห้า
เบอร์ ศูนย์หกห้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
สามสองแปดเก้า
สามสองแปดเก้า
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับครับผมจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ
ยอด ครับผม ครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อยอดเจริญฟาร์มนะครับ
ไปหามาแวะ ครับผมประกันท้อง
เอามันหมันเอามาตัวเดียวบ่ครับ
ไอ้ซุปเปอร์ขายหมดแล้วครับ
โอ้ครับเอามันหมันเด้อครับเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ไอ้ซ่องไหนเหรอ
อ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่
ไอ้ทิศกันนี่โอ้ผมติดตามอยู่
บ่
ว่าก็เห็นหน้านี่แหละ ครับผมโอ้เว้าดีเว้าม่วนตัว
บ่
คนฟังหลายเด้อคนเมืองหลายเด้อ
อ๋อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาครับผมครับครับเดี๋ยวนัดหน้าพ่อกันเด้อ
ครับ พ่อ อันแม่นี่เปิดเท่าใดพ่อ
เปิดไว้สามแสนครับ
สามแสนเนาะสูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยสี่สิบ
อ๋อสูงร้อยสี่สิบนะครับ
สิบเอ็ด
ถ้าสนใจก็ติดต่อพ่อนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดเนาะพ่อใดครับพ่อ
พ่อแกนครับ
พ่อแกนเนาะครับพ่อแกนหนองสาราคุ้ยงามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผมก็หวยเห็นพ่อแกนเนาะครับเนาะ
เออ
ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อมันหมันนะครับ
ครับ
ครับงามครับแม่นี่เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ ท้ายลามดีนะครับพี่น้อง เบิ่งหางพุ่มหางสวยงามนะครับแม่นี่
นั่นลูกสาวเพิ่น
ลำตัวโอ้มีลูกสาวพร้อมบ่พ่อ
นั่นนะครับ
อ๋องามครับลูกสาวสวยนะครับ ครับงามครับนี่ครับเอา มันหมันเด้อพ่อเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ เปิดไลฟ์ปันไดครับ
แสนสองหมื่นห้าพันครับ
แสนสองหมื่นห้าพันเนาะเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสามเอ็ด
ร้อยสามสิบเอ็ดเนาะเบิ่งแข้งขาดีนะครับพ่อน้อง แข้งขาดีครับนี่เบิ่งลำตัว ลำตัวสวยเนาะครับเนาะ เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
กล้วยแขวเบอร์ท่านอีกทีครับ
แขวบ่ทันเลยโลนเนาะครับ เบิ่งท้ายเพิ่นนะหางดีนะครับพี่น้อง ลำตัวหนาดีใหญ่ดีนะครับ พุ่มหางสวยนะครับ ครับงามครับแม่นี่ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
หกห้าสอง
หกห้าสอง
สองเจ็ดหกสี่ครับ
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกสี่ครับ
สองเจ็ดหกสี่มั้งครับ อ่าซื้อไว้ยังครับห้อยยังครับ
ห้อยจ้อยครับบ้านนุ่นไหมครับ
ห้อยจอยบ้านโนนไหมอำเภอ
หน้ากลางครับ
หน้ากลางเนาะ งามงามครับแม่นี่เปิดเท่าใดก็ครับ
แสนสองหมื่นห้าพันครับ
แสนสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อ ห้อยจอยเฮาเข้ามานะครับ ครับมันหมันนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ เปิดไลฟ์ไปได้ครับแม่นี่
อ่าห้องไว้สองแสนห้าครับ
สองแสนหาเนาะ
ครับผมต่อรองได้
มีลูกพร้อมอยู่บ่ครับ
แม่นครับนะครับลูกปีใหม่ครับ
โอ้ลูกปีใหม่
ครับผม
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
เอ่อพ่อแม่สูงหลายปานใดนี่
ร้อย
ประมาณร้อยสามเก้าครับ
ร้อยสามเก้าแข้งขาดี
ในท้องเก่าเจริญ
ในท้องเก่าเจริญเนาะมีใบเนาะ
แม่นครับมีใบมีหลอดครบครับลูกก็มีใบครับ
โอ้ใบหลอดครบนะครับนะครับเพิ่นพันไว้นะครับ ในท้องเก่าเจริญแล้วเนาะได้จักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ
เครื่องเดือนธันวาเหรอครับ
อ๋อเสื่องเดือนธันวาเนาะ
ครับ ลูกได้หาเดือนกว่า
มึง เบิ่งลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวเมียครับ
ตัวแม่ครับตัวแม่ลูกบอกปีใหม่ครับ
อ๋อตัวแม่เนาะ เบิดเท่าใดก่อน
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าครับต่อรอง
สอง
ต่อรองได้ครับ
ได้ครับ
จนผู้ซื้อขะซื้อได้พุ่นละ
อ๋อต่อรองได้เนาะ
ครับ
สองแสนห้าหมื่นเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหกโอ้งามครับแม่นี่แม่ลูกเนาะ
ทาง แม่ลูกใหญ่พร้อมครับในท้องติดเก่าเจริญครับ
เปิดสอง เปิดสองได้สามเนาะ
ครับซื้อสองได้สาม
ครับเบิ่ง ลำตัวเบิ่งท้าย
ในในตลาดมันละใหญ่กว่าหมู่
ครับเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับอ้างดีอ้างใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนะครับ นี่ก็ลูกเพิ่นนอนนะครับเบิ่งท้าย ท้ายดีนมสีเต้าครับลำโตใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับอ่าลูกจักบาทนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับนี่อ้างใหญ่ดี มันหมานนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 ขอบคุณหลายๆพี่ครับ ขอบคุณหลายๆ
อัน เปิดเท่าไหร่ละแม่นี่
อันนี้สี่เก้าค่ะ
สี่สิบเก้าเนาะสี่หมื่นเก้ามันบ่แม่ เป็นตัวแม่หรือตัวผู้นี่
แม่ค่ะ แม่สวย
แม่สวยเนาะ เพิ่นสูงเท่าไหร่ละแม่นี่
สูงเท่าไรแซม แซมประมาณร้อยยี่สิบกว่าบ่
ร้อยยี่สิบกว่าเนาะแม่เนาะ เบิ่ง เบิ่งท้ายใหญ่ดีนะครับนี่เบิ่งค้นหาก็ใหญ่ดีงาม
แบบสวยน้องดาราเด้เนี่ย
เป็นสีดอกเหล้านะครับพี่น้องครับเบิ่งลำโตดี
เรา
อ่าเปิดสี่หมื่นเก้าเนาะแม่เนาะเบอร์โทรเบอร์ใด
ศูนย์เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวเปล่า
เบิ่งเบอร์โทรก่อนเนาะพี่ <laughs> ครับเพิ่นแม่เพิ่นจำบ่ได้นะครับ งามครับ ครับ ใจเย็น
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
เก้าศูนย์เจ็ดสามที่
เก้าศูนย์เจ็ดสามเนาะ
สี่เก้าพอ
สี่สิบเก้านะครับมาเบิ่งเอานะครับอยู่บ้านใดแม่
บ้านดอนเงิน
บ้านนนเงินอำเภอ
บ้านว่า
บ้าน
เมืองจังหวัดขอนแก่น
โอ้ครับ ครับ
บ่ขายแพงคือเพิ่นหรอก
ติดต่อแม่เขามานะครับพี่น้อง
แบบสวย
งามครับ
เงาก็เงา
อันนี้คุ้ยไผ่ละหาม
กล้วยผมนี่แหละครับ
อ๋อนี่เปิดเท่าใดครับไอ้
เก้าหมื่นเอ็ดครับ
เก้าหมื่นเอ็ดตัวเดียวนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อสูงเท่าใด
สูงร้อยสามสิบเก้าครับ
เป็นแม่นางเนาะ
แม่นครับท้องแรก
ท้องแรก ท้องแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับโค้มตัวกับเขาดินไว้ได้เดือนเดือน
อ๋อโค้มตัวเขาดินเนาะ
ครับ
ครับ ครับเก้าสิบเนาะ
เก้าสิบเอ็ดครับ
เก้าสิบเอ็ดต่อรองได้เห็นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ท้ายมันนะครับ เงา ลำตัวเงาดีนะครับเบื้องท้ายเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ท้ายดีงามนี่ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดไอ้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์
หกแปดเก้าครับ
หกแปดเก้าอ้ายยังครับเนี่ย
สังวีระครับ
สร้างวิระบ้านใดครับ
บ้านกุดินกีอำเภอนากลาง
กุลินกีอำเภอนากลางเนาะ ครับขอบคุณหลายๆมันหมานด้วยครับเด้อ ครับไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง
เราบ่ได้
เอามาเบิ่งกล้วย
เอามันก็บ่มีหญ้ากินวะ
แม่นี่แม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูกหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองบ่
ครับผมท้องสองเดือนแล้วเด้อครับติดท้องแล้วเนี่ย
อ๋อติดท้องแล้ว ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ
แม่ครับผม
อ๋อในท้องเพิ่นมีใบอยู่บ่
มีใบหลอดครับใบลูกบักยก
ยกแม่นบ่ได้จักเดือนแล้วพ่อ
สองเดือนครับ
อ๋อเปิดเท่าใดก็
หกหมื่นสองแล้วก็ชาวบ้าน
หกหมื่นสอง แม่เพิ่นสูงเท่าใดครับนี่
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเนาะ
ผมซื้อมาจากชุมแพเลยครับ
เอาบอกเบอร์โทรเนี่ยครับพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปดครับ
หกห้าสี่แปดเนาะ
พ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพนะครับ
แล้วก็มีอีกสองตัวครับนั่นแม่นาง
อ๋อมีอีกสองตัวไปเบิ้งดูพ่อมา
ครับผม
มาพี่ก็ได้พ่อ
จูงเบิ้งมันหูอยู่ย้ายจูงมาเขา เอาจูงเบิ้งจับเบิ้งมันหูเบิ้ง จับเบิ้งก็ซื้อเบิ้งไปยัง
ครับมาเบิ้งสองตัว เป็นแม่สาวเนาะ
ครับผม
เอ่อ
หูเชื่องเบิดครับ
เพิ่นได้จักปีแล้วพ่อ
นี่นี่นะจะเข้าสองปี
เข้าสองปีแล้วเนาะ
ครับผม
เปิดเท่าใดพ่อเนี่ย
สี่หมื่นสองพันครับ
สี่หมื่นสองพัน
ครับผม
ครับอ๋อสี่หมื่นสองพันนะครับพี่น้องเห็นแล้วก็จังมาติดต่อ พ่อ
ต่อรองได้เด้อครับลดได้อีก
ต่อรองได้คือเก่าแม่นี่ละพ่อ
แม่นี่เป็นลูกของเจ้าซันนะครับมีใบมีหลอดอีนี่
อ๋อลูกเจ้าสั้นเนาะ
ครับผม
อ๋อมีใบ
ลูกเจ้าซันหู้ครับนี่
ลูกเจ้าสั้นนะครับพี่น้องนะครับ
ไว้ที่เขาสิบสามเดือน
อ่าครับเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่นี่เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันครับ
มีหลอด ห้าหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
ครับ อืมครับงามครับนะครับ
หูแข้งขาดีเงาครับนี่
งามครับใครเห็นแล้วก็จังติดต่อพ่อเขามา
ครับผมโทรมาได้ครับ
อยู่ขอนแก่นเนาะพ่อเนาะ
ชุมแพครับขอนแก่น
โอ้ชุมแพอำเภอเอ่อจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับผม
ครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับเพิ่น
ไว้งามมีสายเลือดครับนี่
ครับกล้วยงามก็มีสาเลียดมีใบเนาะเอาพ่อเนาะ
ครับผม ใบมีหลอด
ครับมันหมานเด้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณครับผมครับผมครับ
มาชมควาย
แน่นั่นเออนั่น
มาชมเมืองควายเถิกพี่น้อง ชมแต่ควายแม่เนาะของพ่อบ่
นั่นนั่นนั่นเอ็น
เอามาไหม
สัมภาษณ์บัก ซื้อซื้อกล้วยทับกว่าน้ำแต่ว่า
มาเบิ่งควายเถิกเนี่ยเอามามาพี่มาพี่
กล้วยรีไซเคิลตัวเนี่ย
อ๋อเบิ่งอัน เอาไปหยังคือยังเอาไปเอาใส่ขวด ใส่ขวดยังเขาว่าพี่
พูดพูดเรา
มาพ่อมาพ่อ
เอาเลยเฮ้ย
ใส่ขวดที่ยังนี่
เอาอากันว่าคนยันมันซนนะก็เลย
โอ้คนยันมันยันส้นคน
แต่ว่ามันบ่ซนดอก
มันบ่ส้นดอกเลยเอาใส่โกโก้นี่แม่นบ่พ่อ
มันหู้หลายก็เลยเฮ็ดให้มัน มันหู้
เพิ่นเป็น สายพันธุ์ไหนล่ะพ่อนี่
เอาสายพันธุ์นี่บ่อันนี่ดอกมันนี่มีอยู่หันลืมตัวแต่สายพันธุ์ดีเติบอยู่ดอก
อ๋อ เพิ่นสูงเท่าใดล่ะพ่อนี่
เอาบ่ได้วัดเบิ่งตัวละนี่
เป็นควายผู้เนาะพ่อเนาะ
เป็นกล้วยผู
พร้อมผสมแล้วพ่อ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วทับได้หลายตัวแล้ว
โอ้ เปิดเท่าใดพ่อ
ตัวนี้ราคาแสนสี่
แสนสี่เนาะ
ไว้สามปี
ต่อรองได้เนาะมึงหน้าตาดีนะครับพี่น้อง
ได้ได้
แสนสี่บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ
เฮ้ยบอกเบอร์โทรเราด้วยเนี่ยเบอร์เธอบ่มีบอกบอกให้เราเอานี่จะบาทด้วยเร็วเออ
บ้านไหนสันพ่อ
อยู่อยู่หนองเลีย
หนองเรือเนาะ
เออมันจื้อบ่ได้บ่แม่นหยังดอก
หมอจื้อบ่ได้เนาะพ่อเนาะเอาเบิ่งหน้าพ่อมัน
เอาลูกไป
ครับเอา
เอาที่นอนให้ยังบัดเนี่ย
มันหมันเด้อพ่อเด้อ
ปันมันโชคดี
โชคดีเอาพ่อ
นอนเนี่ย
ครับมาเบิ่งแม่งามๆอยู่ครับพี่น้อง ครับแม่นี่เปิดเท่าใดครับแม่นี่
เปิดสิบเอ็ดจ้ะ
เปิดสิบเอ็ดมีลูกพร้อมบ่ครับ
บ่มีจ้ะมีแต่ในท้องจ้ะ
อ๋อมีในท้องกับพ่อพันธุ์ใดไป
พ่อพันธุ์นั่นเพชรลำพูจ้ะ
เพชรลำพูมีใบบ่ครับ
บ่มีใบจ้ะ
โอ้เพชรลำพูเนาะ เพิ่นสูงเท่าใดครับนี่
สูงร้อยสามสิบกว่าจ้ะ
ร้อยสามสิบกว่าเนาะ เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับเบิ่งท้ายใหญ่ดีครับ อ่าโคนหางใหญ่ดี ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม เดี๋ยวบอกเริ่มไหมนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์
สามแปดสามหนึ่งแปดจ้ะ
ครับอ่าเปิดแสนสองเนาะ
แสนเอ็ดจ้ะ
แสนเอ็ดนะครับต่อรองได้เนาะ อยู่อำเภอใดครับ
หน้ากลางจ้ะ
อยู่หน้ากลางนะครับพี่น้องเบิ่งเอามาจากตัวครับ
เอามาหกตัวจ้ะ
เอามาหกตัว ใส่มีอีกใดอีกครับ
มีสองตัวจ้ะ
มีอีกสองตัวเนาะ สองตัวนี่
เอา เอฟ ซี มาแล้ว เอฟ ซี มาแล้ว
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
คู่กันจ้ะ
คู่กันเนาะ
จ้าคู่นี้แสนสอง
แสนสองเปิดสองตัวเนาะแม่นบ่
จ้าเปิดสองตัว
เพิ่นท้องเพิ่นมีอีกหรือบ่ครับ
อันเขาเจ้าก็ว่ามันท้องอ่ะจ้ะ
อ๋อว่ามันท้องแล้วเนาะ เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
สิร้อยสามสิบบวก
แสนเท่าไหร่ก็
แสนสองจ้ะ
แสนสองถ้าแยกก็คือ หกหมื่นกว่าบ่ครับ
ถ้าแยกกันแยกกันแยกกันตัวละหกหมื่นห้าจ้ะ
ตัวหกหมื่นห้าเนาะครับ
ถ้าซื้อเป็นคู่กับแสนสอง
ครับ
ถ้าแยกกันตัวละ
เบิ่งเอานะครับพี่น้องยนอยู่หน้ากลางเนาะ ซื้อว่างใดครับ
ซื้อวัดจ้ะ
ซื้อวัด
จ้ะ
วัดเนาะห้อยวัดเนาะ ครับมันหมันเด้อครับเด้อ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
โมลาก็มีจ้ะ
ไทยโมลาครับเอาไปไทยโมลาอีกนะครับพี่น้อง เบิ่งโมลานะครับ นี่บ่แม่นี่บ่ครับ โอ้โมลาขาดน้ำเลี้ยงเถอะละ
จ้ะขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงเปิดเท่าใดล่ะครับนี่โมลาตัวนี้ มันสิบ่ล่มบ่
เปิดสี่สิบจ้ะ
โอ้สี่สิบมันสิบ่ล่ม <laughs> โมลาผสมเนาะขาดน้ำเลี้ยง เปิดสี่สิบต่อรองได้คือเก่ามันบ่ครับ
ต่อรองได้
บอกเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
แปดสามหนึ่งแปดจ้ะ
แปดสามหนึ่งแปดเนาะ
จ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะแม่ลูกกับนี่
ครับ
แม่ลูกแม่
ครับแม่ลูกอีกเนาะ ครับ แม่ลูกตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่ลูกตัวนี้เปิดแสนหนึ่งจ้ะ
เปิดเปิดแสนหนึ่งเนาะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวแม่จ้ะ
ลูกตัวแม่นะครับโอ้เอามาหลายตัวนะครับ ครับครับสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกเนาะครับเนาะ ครับเอามันหมานนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ มาพี่มาชมอีกนะครับ
มาชมครับ
มาชม เอ่อแม่ แม่ลูกบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่ลูกกูตัวนี้ว่าสิบสี่แสนสี่ไหมครับนี่สองลูกตัวนี้
สอง
แม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดผู้นี้ครับตัวนี้
แม่ลูก
แมนครับ
ตัวผู้นี่มันบ่ครับ
แมนแมนครับ
อืม สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
ร้อยสี่สิบเอ็ดไหมครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ ท้องอยู่แล้วบ่ครับนี่
จังมาครับบ่รู้เพื่อนว่ามันมีพอคุ้มฝูง
อ๋อ
ก็เลยบ่มั่นใจ
แสน
ลูกก็ได้สี่เดือนนี่นะครับ
ครับลูกได้สี่เดือนแล้วเนาะ
แมนครับ มาจากทางอุทัยผู้นี้ครับควายตัวนี้
อ๋อสายอุทัยเห็นบ่ครับ
สายอุทัยครับ
อ๋อสายอุทัยขาดน้ำเลี้ยงแน่เนาะขาดน้ำเลี้ยงแน่จักหน่อย
แมนครับ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากไปกินยาก็ติดต่อเข้ามาเบอร์ใดครับ
เบอร์ครับศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
หกสี่หกแปดครับ
หกสี่หกแปดเนาะ
ครับผม
ครับ
น้องนัดครับโทรมาโหลดครับ
ครับอยู่บ้าน
ทางผู้เวียงครับ
ภูเวียงเนาะครับเนาะเอามาจากตัวครับ
เอามา สามตัวครับนี่
อ๋อ
กับแม่นางน้อยตัวนึงครับ
แม่นางน้อยนะเปิดเท่าไรครับเนี่ย
แม่นางน้อยเปิดสามสิบสี่ไหมครับ
สามสิบสี่เนาะ
แม่นครับสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
วันนี้ผู้เรียกเรียกก็คุยกันได้ครับนี่
ครับต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้อีกครับ
อ๋อครับนะครับ
สำหรับผู้ใดอยากเอาไป
ครับเป็นแม่นางนะครับอยากขยายต่อ
ขยาย ต่อนะ ครับแม่
ครับก็ติดต่อเอ่อห้อยหยังก็
น้องนัดครับ
น้องนัด
แมนครับผม
ครับน้องนัดเนาะ
ทางผู้เวียง
ภูเวียงเนาะครับ
ครับผม
ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
อ๋อครับผม
เคยได้เห็นอยู่บ่เคยได้เบิ่งบ่
บ่ได้เบิ่งแล้วอ้ายบ่ค่อยได้เบิ่งมีแต่น้องมันเบิ่งเบิ่งดูเด้
ติ <laughs> เบิ่ง
ครับผม โอ
ครับ
้
ครับช่องอาทิตย์ ติดตามเด้อ
ไอทิศไอทิศ
ติดตามนะครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่
อ่าติดตามนะ
ครับผมเดี๋ยวติดตาม
ครับ อาทิตย์ครับ ถ้ามีควายหลายปัจจุบัน
มีครับผมกำลังที่เปิดเป็นฟาร์มตัวครับไอ้
อ๋อจังใดยังโทรบอกกันเด้อ
จังได๋ค่อย ครับผมได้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 
โทรบอกกันไปเฮ็ดครับ
ได้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับเด้อมันหมานเด้อ
ขอบคุณครับผมครับครับผมครับไอ้
ครับ บรรยากาศครึมๆพี่น้องครับ ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ